ส่วนวันนี้นะคะทุกคนมีพี่คนไทยบอกว่า กินแกงเปรอะพี่เขาเป็นคนกรุงเทพนะคะ กินแกงเปรอะเห็ดเป็น วันก็เลยทำคล้ายๆกับแกงเลียงค่ะ เป็นเห็ดรวมและเห็ดผึ้งหวานนะคะทุกคน พร้อมกับเมื่อวานไปร้านไทยต้องขออนุญาตนะ ถือกล้องโทรศัพท์อยู่ด้วยเนาะ นี่ได้ผักหวานกับใบแมงลักไทยค่ะทุกคนจ้า แซ่บเลยเด้อ แกงเห็ดสวีเดน แกงเปรอะเห็ดนะคะ ก็คือแกงรวมเห็ดนั่นเองค่ะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะ <laughs> เอามากินที่โรงแรมนะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน พร้อมกับผักหวาน แซ่บเลยจ้า หอมกลิ่นผักหวานมากๆเลย น่ากินไหมคะ มานะ มานะ แล้วก็มีเพื่อนชาวฝรั่งเศสและเพื่อนเนปาลมาทำงานด้วยวันนี้นะคะ พาเพื่อนฝรั่งกินแกงเปรอะ เห็ดสวีเดนกันค่ะ แกงแบบอีสานแท้ๆเลยนะ มีใบแมงลักด้วยวันนี้